สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com G O L D A R O U N D วันนี้พฤหัส สิบเก้า ตุลาคมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสสิริสนะครับ เรามาดูประเด็นต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Gold Spot นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งเก้าหกสาม แล้วก็ร่วงลงมาปิด หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เช้านี้ย่อตัวเล็กน้อยทิศทางแนวโน้มจะไปอย่างไรต่อส่วนทองไทย break new high ขึ้นมาจาก สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ มาเคลื่อนไหวเมื่อเช้า สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อนะครับ เพราะเงินบาทก็ยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าขณะที่ gold spot ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นแรง เราจะลงทุนกันอย่างไรดี พูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์เลยครับ สวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
Gold spot ก็พุ่งขึ้นทองไทยก็ทำ new high ต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ออสซิสประเมินยังไงบ้างครับ
ล่าสุดครับในส่วนของภาวะตลาดทองคำนะครับ ถือว่านะฮะมีการปรับตัวพุ่งขึ้นก็จริงครับ แต่ว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณถึงในส่วนของความกังวลมันดูเหมือนจะเริ่มคลี่คลายลงไปแล้วนะครับ จากสัญญาณราคาทองที่เมื่อวานครับ
อืม
ราคาทองก็ได้ปรับตัวร่วงลงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไปแตะที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เนาะ
ครับ
ก็ไปลงมาไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่แหละนะครับผมนะ แต่ว่าก็พลิกลงมาปิดปิดบวกได้อยู่ แต่ว่าเราก็เริ่มเห็นแล้วสัญญาณเอ้ยมันเริ่มเอ่อตลาดเริ่มคลายกังวลแล้วในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียเองวันนี้ก็ตามครับผม
อืม ครับ
นะฮะถือว่านะครับภาพรวมแล้วนะครับ หากใครนะครับมองเอ่อถือในส่วนของทองเอาไว้ครับผมมองว่าก็น่าจะเป็นช่วงนี้นะครับที่อาจจะมาแบ่งขายนะครับผมเพราะว่าในช่วงตอนนี้ก็ถือว่าราคาทองก็มาเทสบริเวณแนวต้านสำคัญสำคัญแล้วนะครับผมนะ
อืม ครับ
นะครับผมนะครับแบ่งขายได้ครับผมนะครับ
อือฮึก็ขายแถวนี้เลยป่ะครับ
มองวันนี้มองแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับผมนะฮะ
ครับ อือฮึ
ใช่แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็จะมีแนวต้านอีกที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เหรียญ สอง สองเลนส์ตรงนี้ครับผมนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นจุดที่แนะนำขายมากกว่า
อือฮึ
นะครับผมด้วยการที่ดีดขึ้นมาต่อเนื่องแล้วนะครับจน time frame นะฮะรายหนึ่งวันก็เข้าใกล้เขต overbought แล้วนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้น่ากลัวเหมือนกัน
อือฮึ
<laughs> อาจจะมีแรงเทขายลงมาเนาะอันนี้ก็เป็นภาพไกด์ภาพรวมราคาทองครับผมนะฮะ
ครับ ครับ อืม เป็นการเป็นการย่อตัวเพื่อไปต่อไหมครับหรือว่าหรือว่ากลับตัวเลย
ผมมองว่ายังมองว่าเป็นการย่อตัวเพื่อปรับไปต่อ เพราะว่าเราดูในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคครับ
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น time frame รายหนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมง หนึ่งวันนะครับ ตัว กราฟแท่งเทียนนะครับได้ปรับอยู่ในเทรนขาขึ้นไปแล้วนะครับผมนะฮะ
อือฮึ
ฉะนั้นภาพรวมต่อจากนี้น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับแต่นะครับทางนี้แต่ก็จะห้อยไว้ตรงที่
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไม่ควรหลุดนะครับผมนะฮะ
อืม
เพื่อเอ่อรักษาฐานระดับเทรนขาขึ้นต่อไป
อือฮึ
นะครับถ้า หนึ่งเก้าสามห้า นะครับก็มองว่านะฮะอาจจะเป็นแค่ <laughs> การกลับตัวลงมาอีกระลอกหนึ่งก็ได้ครับ หนึ่งเก้าสามห้า
อือฮึ
ไม่ไม่ควรหลุดถ้าจะเป็นขาขึ้นต่อว่าอย่างนั้นเถอะครับ
ครับ เราเรา
ครับ
ถ้าเกิดขายตรงนี้เราไปย่อซื้อตรงแถวไหนอะครับ?
ภาพรวมก็ยังมองว่า หนึ่งเก้าสามห้า อะไรอย่างเงี้ยครับยังเป็นโซนที่แนะนำอยู่นะครับ
อืม อือฮึ
ช่วงนี้จะยังไม่ให้ค่อยซื้อซื้อตามมากนักนะครับด้วย
อือฮึ ๆ
ทองตอนนี้นะครับค่อนข้างผันผวน
อือฮึ
นะครับเมื่อคืน หนึ่งเก้าหกสาม ไปแตะปุ๊บแป๊บเดียวครับราคาก็
ร่วงเลย
กลับอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับผมอันนี้ค่อนข้างผันผวนนะครับตอนนี้เฉลี่ยช่วงสงครามนะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ
อือฮึ
สามสิบ เหรียญต่อวัน
ครับ
นะครับช่วงนี้นะครับก็เน้นเทรดสั้นดีกว่านะครับผมนะฮะครับ
ครับ คือ คืนนี้ คืนนี้มี Jerome Powell พูดที่สมาคมเศรษฐกิจของนิวยอร์กเอง จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนอะครับ?
อ่า direction นะครับเอ่ออย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ยังคงพูดถึงในเรื่องของดอกเบี้ยเอ่อผลกระทบต่อตลาดทองผมว่าก็ยังมีอยู่นะครับผมนะฮะ
อืม ๆ
แต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับก็อาจจะเป็นลบต่อทองนิดนึงแหละนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับสิ่งที่คุณพาเวลน่าจะพูดในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังคง
อืม
message เดิมนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของอ่าที่เคลมว่าอ่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยนะครับ
อืม ยังดีอยู่
ก็ยังดีอยู่นะครับผมยังไม่มีสัญญาณของการเกิดเศรษฐกิจถดถอย
อืม อืม
นะครับตัวเลขตลาดแรงงานก็ยังดีอยู่นะครับ
อืม
เงินเฟ้อนะครับก็ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่
อืม
นะครับก็ยังเปิดโอกาสให้เฟดน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับผมนะฮะแต่ตอนนี้นะครับโอกาสที่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่คาดไว้น่าจะขึ้นประมาณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะครับตอนนี้ตลาดส่วนใหญ่
อืม อืม
forecast ว่าน่าจะไปขึ้นอีกทีก็ประมาณธันวานะครับผมนะก็เป็นข่าวแบบนี้แหละก็เป็นคอยแบบ
ธันวา อืมๆ ครับๆ
แรงกดดันต่อทองอีกครับผมนะก็ยังมองว่า
อืม ไม่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแกจะพูดถึงสงครามบ้างเปล่าเนาะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าภาพรวมนะครับสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยเขาก็เหมือนแบบอ่าบรรดาในส่วนของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับหลายๆท่านก็ออกมา
อืม อืม
แสดงความคิดเห็นว่าอ๋อไม่น่าจะขึ้นแล้วล่ะนะครับ
อืม ๆ
ที่เหลือต่อจากนี้น่าจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปนะครับผม
อือฮึ
แต่ว่ามันจะมีเริ่มมีบางท่านนะครับในช่วงวีคนี้ที่บอกว่าอ๋อยังจำเป็นขึ้นอยู่นะนะครับทั้งหมดเนี้ยเอ่อไม่ว่าฝั่งที่จะเชียร์ขึ้นหรือคงเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วผมมองว่าก็ต้องไปรอคุณพาเวลคุยในคืนนี้มากกว่านะครับผม
อืม อืม อือฮึ
นะฮะถ้าคุยในเชิงทำนองว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยลบต่อทองคำ
อืม
นะครับผมนะฮะแต่ว่า
จะหลุด สามห้า หรือเปล่าอะ?
นั่นน่ะสิครับ อันนี้อันนี้จะเป็น key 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 แนวรับที่เราประเมินเอาไว้นะครับผมถ้าหนึ่งเก้าสามห้า
ครับ
นะครับผมมองว่าน่าจะกลับลงมาขาลงอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะฮะ
อืมอือฮึ
หลุดเทรนขาขึ้น
ทองไทยครับทองไทย
นะครับผม
ทองไทย
ทองไทยดูแล้วก็อาจจะได้รับผลกระทบไม่มากเพราะว่าในส่วนของโมเมนตัมของเงินบาทครับยังคง
อืม
เอ่ออยู่ใน direction ที่อ่อนค่าอยู่นะครับราคาย่อมาก็น่าจะย่อมาไม่ได้ลึกเพราะหนึ่งในส่วนของสงครามเนี่ยยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่
ครับ ครับ
นะครับแล้วดอลลาร์ก็ยังมองว่ายังมีโอกาสแข็งต่อเพราะว่านักลงทุนอย่าลืมว่านอกจากทองคำแล้วนะครับช่วงนี้เขาก็ถือดอลนะครับในการปกป้องความเสี่ยงในด้านสงครามด้วย
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นเรายังมองว่าเงินบาทยังไม่น่าจะอ่อนนะครับภาพรวมแล้วก็ถ้าเกิดย่อมันจริงๆเงินบาทราคาไทยเนี่ยน่าจะย่อลงไปไม่เยอะนะครับผมนะ
ประมาณเท่าไรได้ครับ
คำนวณแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สามร้อย นะครับผมนะฮะ
ก็ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย สามหมื่นสามพันสามร้อย
สามร้อย ครับน่าจะอยู่น่าจะอยู่ใน range นี้สำหรับค่ำคืนนี้ครับผมถ้าเกิดลงมาจริงๆนะครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนตอนที่ราคาขึ้นไป
โดยประเมิน
หนึ่งเก้าหกสาม อะ ตอนนั้นทองไทยเท่าไรอะครับ
ทองไทยน่าจะเอ่อเกินหกร้อยเลยมั้งครับ
อืม
อ่าอันนี้ไม่ได้อ้างอิงราคาสมาคมเนาะ
ใช่ๆๆ ก อะฮะ
ถ้าเป็นราคา
ของที่ออสซิสเอง
ทองใช่ครับน่าจะเกินไปพอสมควร
อ๋อ
นะครับผม
เพราะว่าเมื่อเช้า
ครับ
เมื่อ เมื่อเช้าที่มัน ที่สมาคมประกาศ สามสามหกร้อย นี้ มัน spot มันไม่ ไม่ ไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ด้วยซ้ำไปถูกไหม
ใช่ถูกครับผมไม่ถูก
อะ ฮะ ๆ เพราะมันบวกไปอีกก็ประมาณอีก บวกน่าจะอีก ร้อยหนึ่งนะ โดยประมาณเนาะ
ใช่ใช่
เอ่อแต่ว่า record เราก็ต้องอิงสมาคมเป็นหลักไว้ก่อน ก็คือ สามสามหกร้อย นี่คือ record ใหม่ของเมืองไทย
อืมใช่
ราคาทองไทยนะครับ
ครับ
มีโอกาสเห็น สามหมื่นสี่ ไหม ในมุมมองออสสิริส
ผมมองว่า สามหมื่นสี่พัน นี่ไม่ไกลเลยนะครับถ้าดูจากถ้าดูจากสเกลที่เขาพุ่งขึ้นมาในช่วงสงครามสิ่งที่จะบอกว่ามันจะไปถึง
ไม่ไกลเลยเนาะ
สามหมื่นสี่พัน หรือไม่นะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของสงครามถ้าสงครามบานปลายและลุกลามนะครับไปยังโซนตะวันออกหรือประเทศใกล้เคียงหรือมีประเทศนั้นประเทศนี้ได้รับเอฟเฟกต์หรือเข้าร่วมสงครามอะไรตรงเนี้ย
อืม อือ ๆๆ อืม
นะครับหรือบูมออกมาอีกรอบหนึ่งตรงเนี้ยโอกาสเห็นนะไม่น่ายากเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเงินบาทเนี่ยก็อยู่ใน
อือฮึ
direction ที่อ่อนค่าอยู่ ฉะนั้นไปไม่ยาก
ไปไม่ยากเนาะ
นะครับ ใช่ แต่
ให้มี
นะครับ
เรามี forecast ไหม
ถ้าถ้า
forecast ไหม สูงสุดเท่าไรครับ ทองไทย
เอ่อทองไทยผมผม forecast ไว้ประมาณต้นต้นเดือนนะครับผมนะฮะ
อะฮะ
ก็ forecast แบบว่าตอนนั้นราคาทองเหมือนยังไม่ถึง
ระดับเท่าไรอะครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วยซ้ำไป
อะฮะ อ๋อ ๆ ๆ
ตอนนั้นประเมินว่าน่าจะเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งเก้าห้าสาม นี่แหละ น่าจะทำไฮสูงสุดของตุลาคมแล้วนะครับ
ครับ อือฮึๆ
ราคาไทยก็น่าจะประมาณ สามพันสามพันห้าร้อย นะครับผม
อืม ก็ใกล้เคียงนะ
นะ <chuckles> ก็ก็อ่าสี่สามหมื่นสี่พันเนี่ยเรายังเรายังไม่เรายังไม่ได้ forecast ไปถึงในระดับนั้นนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เรา forecast ไว้ต้นเดือนนะครับผม
ครับ อือฮึ
สามหมื่นสี่พันเรามองว่าจะมาได้มีโอกาสไหมมีโอกาสถ้านะครับในส่วนของ Gold Spot เนี่ยนะฮะ break ขึ้นไปหนึ่งเก้าหกสามเนี่ยทำลาย New High เมื่อคืนนี้ได้ครับอันเนี้ยอันเนี้ยมีโอกาสเลยมีโอกาส
อืม ถ้า ถ้าถ้าทะลุ
นะครับ
หนึ่งเก้าหกสาม ได้มันจะไปเท่าไรอะครับ
อ่าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดโซนโซนโซนต้านแรกที่เราคาดคาดไว้
พอไปถึงแนวนั้น สองพัน ก็ไม่ไกลแล้วใช่ไหม <chuckles>
ใช่ใช่มันไม่ไม่ไม่ยากครับผม
อืม มัน มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ชนวนสงครามจริงเนาะ คือถ้าเกิดว่า
ใช่
มีเหตุตูมตามอีกสักครั้งสองครั้งเนี่ยก็คงไปได้ ไปได้สบาย ๆ อยู่แล้วนะ
ใช่ครับมันมันแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดนะฮะสงครามกะคลายกังวลเมื่อไหร่อันเนี้ยแหละครับ
อืม
ร่วงของจริง <chuckles>
อาต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะ
ครับผมอันเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าอย่าง
ใช
อ่ย่างที่ดูสถิติของตัวรัสเซียยูเครน วีกแรกวีก
ครับ
สอง บวกเนาะวีก
ใช่
สาม ลบ
ใช่ใช่ครับ
ลบแรงด้วย วีก สาม ลบแรงด้วย
ใช่ๆถ้าถ้าถ้าคลี่คลายเมื่อไหร่ผมมองว่าดิ่งเลยครับดิ่งเลย
อืมต้อง
นะครับผมนะครับตราบใดที่
ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ต้องเกาะติดในส่วนของ key หลักก็คือเนี่ยแหละครับสงครามนะครับเฟดนะครับอาจจะเป็นรองๆลงมาในช่วงนี้เนาะ
อืม อือฮึ
นะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวเลขรายงานต่างๆอะไรออกมาอะครับดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่า bond yield ปรับตัวสูงขึ้น
อืม
ทองก็ยังขึ้นอยู่นะครับผมฉะนั้นมันจะมีสองฝั่งที่ถือ
ครับครับ
ถือดอลลาร์ถือ bond yield แล้วก็ถือทองไปพร้อมๆกัน
อือฮึ
นะครับผม
พวก
ฉะนั้นต้องไปรอ key หลักที่สงคราม
ของของออสเตรเลียนี่ให้ความสำคัญ
นะครับ
เอส พี ดี อาร์ มากน้อยแค่ไหนอะครับ
เอา เอส พี ดี อาร์ ตอนนี้ยังไม่ได้สะท้อนเอ่อในแง่ของสถานการณ์ราคาทองปัจจุบันมากนักนะครับผมเรายังคงเห็นในส่วนของกองทุน
อืม
S เอส พี ดี อาร์ เนี่ยยังคงเทขาย
ครับยังขายต่อเนื่องเลย
อย่างต่อเนื่องเลย
อืม
ใช่แทนที่จะเป็นการเข้าซื้อนะครับตอนนี้ยังยังก็ยังขายอยู่
ใช่ อือฮึ
นะครับผมตอนนี้ก็ยังอิงในเรื่องของ Technical เป็นหลักแล้วก็ในส่วนของสงครามนะครับแล้วก็เอ่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดเป็นหลักมากกว่าครับผม
โอเค ขอบพระคุณครับ คุณพีระพงศ์ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของออสเตรเลียนะครับที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับ gold spot ถ้าจะย่อไม่ควรหลุด หนึ่งเก้าสามห้า แต่ถ้าเกิดว่าทะลุกลับ หนึ่งเก้าห้าสาม ขึ้นไปได้มองไกลๆเลยนะครับ หนึ่งเก้าหกห้า หนึ่งเก้าแปดเก้า ทองไทย สามหมื่นสามพันหกร้อย ถ้าไปถึง หนึ่งเก้าหกห้า หรือ หนึ่งเก้าแปดเก้า ได้ สามหมื่นสี่พัน ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยครับ อาจจะทะลุมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เพราะว่าเงินบาทก็ยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าอยู่ ต้องติดตามใกล้ชิดนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสค่อนข้างจะลุกลามบานปลายทีเดียว สหรัฐก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ขนาดว่าประเทศกลุ่มมุสลิมเองก็เริ่มจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือ ไม่น่าจะจบลงง่ายๆนะครับ ก็ต้องติดตามกัน ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่โกลาวหยิบยกมานำเสนอ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ และก็ทางเว็บไซต์ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ